เอ้าปลานี่หว่า เอ้า อะไรมันวะ ทำไมมันกัดอย่างนี้กัดแบบมันไม่ตั้งใจกัดนะครับมันกัดแบบ อะไรมันก็ไม่รู้ ผมก็งงแล้วเนี่ยเสียจังหวะหลายทีแล้วเนี่ย เอาอยู่เลยตัวนี้ มันช่วยกัดปะเนี่ย เอาจนได้ครับมัน กัดอยู่หลายทีครับมันกัดแบบ ระแวงครับน้ำมันใส ก็ตีกัดเอาจนโดนนะครับกับ กบยางแก้คันนะครับสีชมพู ตอนแรกตีสีเขียวมันกัดไปแล้วมันกัด แล้วมันก็เลิกกัดลองเปลี่ยนสีดูครับ นี่ครับ เอาจนได้ครับกบยางแก้คันสีชมพูนะครับ สุดยอดครับ